อ๋อต้องนั่งให้มันได้ผลเลย ถ้านั่งได้ผลแล้วมันจะไม่เบื่อมันจะติดใจ มันอยากจะนั่งบ่อยๆที่เรานั่งไม่ได้ผลเพราะเราไม่มีสติ เรานั่งไม่มีอาจารย์สอน นั่งไปตามประสีประสาของเรา ไม่รู้ว่าอะไรจะทำให้จิตเราสงบ ฉะนั้นถ้านั่งไม่สงบนี้ต้องหมั่นฝึกสติให้มากๆก่อน พยายามพุทโธพุทโธไปทั้งวันตั้งแต่ตื่นจนหลับ คอยดึงจิตให้อยู่ในปัจจุบันคอยหยุดความคิดปรุงแต่ง แล้วเวลานั่งจิตจะสงบพอสงบแล้วทีนี้จะติดใจ เนี่ยมีสิ่งเดียวในโลกนี้ที่เราทำแล้วจะไม่เบื่อ ก็คือการนั่งสมาธิ เพราะถ้ามันสงบแล้วมันจะ มันจะติดใจมันเป็นรสแห่งธรรมที่ชนะรสทั้งปวง